สวัสดีค่ะเด็กๆ สถานการณ์โควิดนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ วันนี้ครูแจ้วมีคลิปมาฝากเด็กๆนะคะ ค่าประจำหลักของตัวเลขนะคะ และให้นักเรียนดูและศึกษาให้เข้าใจ แล้วหนูก็ลงไปทำในใบงานที่คุณครูให้หนูในวันที่สองนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆช่วยเขียนให้สวยงาม ตกแต่งให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอาจารย์มัทุรีนะคะ ในช่องคิดคณิตบายอาจารย์มัทุรีนะคะ วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าหยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะวันนี้เราจะไปอยู่กันที่ปสองนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ปสอง เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะคุยกันของปสอง ก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนสามหลักนะคะจำนวนสามหลัก หัวใจสำคัญของวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องนี้ค่ะ การอ่านจำนวนและค่าของตัวเลขในหลักต่างๆนะคะ เด็กๆเคยไปเดินตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าดูรายการโทรทัศน์ใช่ไหมคะ ที่เขาจะมีของมาขายนะคะ แล้วก็จะมีราคาสิ่งของนะคะ ที่แตกต่างกันไปอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกนะคะในการอ่านราคานะคะ หรือว่าอ่านจำนวนที่มีสามหลักกันนะคะ ในเรื่องของหลักของตัวเลขนะคะสำหรับปสองนี้เราก็จะพูดถึงสามหลักนะคะจำนวนสามหลักด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีหลักหน่วยใช่ไหมคะ แล้วก็หลักสิบนะคะ ดังนั้นมีสามหลักอีกหนึ่งหลักก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากปหนึ่งนะคะอ่ะหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะ เราสามารถใส่ตัวเลขลงไปได้ในทุกหลักเลยนะคะ ถ้าเราใส่ครบทั้งสามหลักจำนวนนั้นก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขสามตัวใช่ไหมนะคะอ่ะอย่างเช่นนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวเลขสามตัว แล้วก็เราสามารถอ่านจำนวนนั้นได้ถึงสามหลักด้วยกัน จะเห็นว่าห้าอยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะสามอยู่ในหลักสิบ แล้วก็สองอยู่ในหลักหน่วยนะคะจำนวนนี้เราจะอ่านตามหลักนะคะ เราจะอ่านตัวเลขก่อนแล้วก็อ่านหลักตามมานะคะ ก็จะได้เป็นอ่านหลักที่อยู่หน้าสุดก็คือทางซ้ายมือสุดก่อนนะคะ ก็จะเป็นห้าร้อยใช่ไหมสามอยู่ในหลักสิบแล้วก็สองหน่วยนะคะ แต่พอสองเนี่ยเราจะตัดคำว่าหน่วยออกนั่นเอง เราก็จะได้คำอ่านเป็นห้า ร้อยสามสิบสอง นะคะ ให้ทดลองอ่านอีกหนึ่งจำนวนค่ะ จำนวนนี้มี สี่ อยู่ในหลักร้อยนะคะ ศูนย์ อยู่ในหลักสิบ แล้วก็ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย ทีนี้หลักในการอ่านนะคะ ถ้าเลขศูนย์อยู่ในหลักใดก็ตาม เราจะไม่ออก ไม่อ่านออกเสียง ไม่อ่านออกเสียง ไม่อ่านตัวเลขในหลักนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปอ่านว่า สี่ร้อย ศูนย์ สิบ หนึ่ง นะคะ หรือว่า สี่ร้อย ศูนย์ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะอ่านไปเลยว่า สี่ร้อยเอ็ด ที่ข้อควรระวังก็คือถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะอ่านลงท้ายด้วย เอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็จะอ่านได้เป็น สี่ร้อยเอ็ด อ่ะ อย่า อย่าลืมนะคะ ข้อควรระวังก็คือถ้าหลักหน่วยนะคะ ลงท้ายด้วยหนึ่ง เราจะอ่านว่า เอ็ด นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราลองไปฝึกอ่านจำนวนกันนะคะ จะให้ลองอ่าน หก จำนวนนี้นะคะ จะมีจำนวนที่อยู่ในสีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ ให้เด็กๆลองอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหนึ่งรอบนะคะ ทั้ง หก จำนวนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าเด็กๆอ่านถูกไหม หรือเด็กๆจะลองเขียนลงในกระดาษก็ได้ ถ้าระยะเวลาตรงนี้สั้นไป เด็กๆลองกดหยุดคลิปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเฉลย หรือมาดูเฉลยกันนะคะ อ่ะ ลองหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ลองอ่านแล้ว หรือว่าฝึกเขียนแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าตัวเลขที่อยู่ในสีชมพูจำนวนนั้นเนี่ย สามหลักนั้นอ่านว่าอะไรนะคะ เฉลยแล้วนะคะ อ่า หกร้อยสี่สิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนในสีม่วงค่ะ สามร้อยเก้า ค่ะ ใช่แล้ว และสีฟ้าค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ ไปต่อกันที่สีเขียวนะคะ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อ่า นะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ห้าร้อยสามสิบ นะคะ สุดท้ายค่ะ สีขาว สองร้อยสามสิบห้า นะคะ เป็นไงคะ อ่านได้แล้วเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปช่วยคุณพ่อคุณแม่จับจ่ายสินค้า จับจ่ายของเข้าบ้าน เราก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูได้ว่าของอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรามาคุยกันอีกหนึ่งเรื่องสำหรับคลิปนี้ก็คือในเรื่องของค่าของตัวเลขในหลักต่างๆ ก่อนจะไปที่ค่าของตัวเลขในหลักต่างๆนะคะ อย่าลืมว่าเรากำลังอยู่ในเรื่องสามหลักนะคะ จำนวนสามหลัก เพราะฉะนั้นเรายังพูดถึงหลักหน่วยหลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ซึ่งแต่ละหลักนะคะ ก็จะมีค่าประจำหลักแตกต่างกันไปนะคะ เอ่อ หลักหน่วยนะคะ เขาก็จะมีค่าประจำหลักของเขาก็คือหนึ่ง นะคะ หลักสิบก็จะมีค่าประจำหลักเป็นสิบ แล้วก็หลักร้อยจะมีค่าประจำหลักเป็นร้อยใช่แล้วนะคะ เอ่อ เราใส่จำนวนอะไรเข้าไปก็ได้ใช่ไหมคะ ใส่ตัวเลขอะไรเข้าไปก็ได้ในหลักต่างๆ แล้วตัวเลขนั้นก็จะมีค่า เปลี่ยนไปตามค่าประจำหลักนั้นนะคะ อย่างเช่น ครูใส่ ห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ใส่ ห้า ใส่ สาม ใส่ สอง เข้าไปในหลักต่างๆนะคะ แล้วตัวเลขเหล่านี้จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไป เขาจะ ห้า จะไม่ใช่ ห้า เหมือนเดิมละนะคะ เนื่องจากเขาไปอยู่ในหลักร้อยนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไป สาม ก็จะไม่ใช่ สาม เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ สอง จะยังเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ค่าของตัวเลขที่อยู่ในหลักต่างๆนะคะ เอ่อ เขาก็จะมีค่าดังนี้นะคะ สอง ที่อยู่ในหลักหน่วยก็ยังเป็น สอง เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าค่าประจำหลักของเขาก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ส่วน สาม นะคะ เมื่อไปอยู่ในหลักสิบ เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองจาก สาม นะคะ ก็กลายเป็น สามสิบ ไปเลยนะคะ แล้วก็ ห้า เมื่ออยู่ในหลักร้อย จากเคยเป็น ห้า เฉยๆนะคะ แต่ว่าตัวเองไปอยู่ในหลักร้อยแล้วก็จะกลายไปเป็น ห้าร้อย นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็เลยอ่านได้เป็น ห้าร้อยสามสิบสอง ไงนะคะ จำได้เนาะสำหรับเรื่องของการอ่านนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาบอกค่าของตัวเลขในแต่ละหลักนะคะ กันนะคะ อ่า จำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะมีเลข สาม เลข ห้า แล้วก็เลข หนึ่ง สาม อยู่ในหลักร้อย ห้า อยู่ในหลักสิบ แล้วก็ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย แล้วตัวเลขแต่ละตัวนี้จะมีค่าประจำหลักอย่างไรนะคะ ลองตอบสิคะ อ่า สาม อยู่ในหลักร้อย ไปดูกันค่ะ สาม อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น สามร้อย นะคะ ห้า อยู่ในหลักสิบ ก็จะมีค่าเป็น ห้าสิบ นะคะ และ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง หน่วยนั่นเองนะคะ ตอบถูกกันไหมคะ อ่า ให้ทดลองตอบอีกหนึ่งข้อนะคะ จำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะ หกร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ หกร้อยเก้าสิบ อ่า ลองตอบนะคะ หก อยู่ในหลักร้อย ใช่ไหม หก มีค่าเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะคะ เก้า อยู่ในหลักสิบ เก้า มีค่าเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด และ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วย ศูนย์ มีค่าเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า ไปดูกันค่ะ เด็กๆ ที่เด็กๆตอบมาจะตรงกับที่อาจารย์มัทุรีเฉลยไหมคะ อ่า หก อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น หกร้อย นะคะ แล้วก็ เก้า อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเป็น เก้าสิบ นั่นเอง และ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น ศูนย์ นะคะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆเก่งมากนะคะ และอีกหนึ่งคำถามค่ะ สี่ร้อยสอง เอาละ สี่ร้อยสอง อ่า มีเลข สี่ เลข ศูนย์ แล้วก็เลข สอง นะคะ สี่ อยู่ในหลัก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีค่าเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตอบได้ไหมคะ อ่า สี่อยู่ในหลักร้อยนั่นเอง สี่ก็เลยมีค่าเป็น สี่ร้อย นะคะ ต่อไป ศูนย์ ค่ะ ศูนย์อยู่ในหลักอะไรคะ มีค่าเท่าไหร่คะ อ่า ศูนย์อยู่ในหลักสิบก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาเป็นศูนย์ไง เขาก็เลยมีค่าเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ และสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็เลยมีค่าเป็น สอง เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ เก่งมากนะคะ ฝึกฝนเยอะๆนะคะ แล้วก็ทบทวนตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะได้สนุกสนานกันนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้เอาไปทบทวนกันนะคะ ทบทวนอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เรานะคะ สามารถเป็นคนที่คล่องแคล่วขึ้นในการตอบคำถามนะคะ ในการคิดสิ่งต่างๆนะคะอ่ะแล้วไว้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคณิตศาสตร์ป สอง นะคะ กับอาจารย์มัทุรีนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยในสิ่งที่เราช่วยได้ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆวันนี้ดูคลิปแล้วและทำได้ไหมคะ คิดว่าทำได้แน่นอนเลย เพราะค่าประจำหลักนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วนะคะ วันนี้คุณครูทบทวนให้หนูดูคลิปนะคะ โอเค เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ